เปิดโพสต์แรก ใบเตยสุธีวัน หลังโดนหมายเรียก จากประเด็นที่เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้มีการประชุมสรุปคดีดังในตอนนี้ ก่อนเตรียมทยอยออกหมายเรียกผู้ต้องหาล็อต สาม จำนวน สิบหก คน เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนเป็นต้นไป โดยที่ประชุมได้มีมติเรียกผู้เกี่ยวข้อง สี่ คน จากล็อต สิบหก คน ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาก่อนในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ซึ่งก็ปรากฏว่ามีทั้งดีเจแมนและใบเตย ส่วนอีกสองรายเป็นประชาชนทั่วไป ล่าสุดใบเตยได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังมีประเด็นหมายเรียกดังกล่าว โดยสาวใบเตยได้โพสต์คลิปสั้นๆ ผ่านสตอรี่ในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นคลิปที่จุ๊บลูกสาว น้องเวทมนต์ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ พร้อมกับแท็กอินสตาแกรมของลูกสาวอีกด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ในเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ก็ได้มีการรายงานข่าว ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกดีเจแมนและใบเตย รับทราบข้อหา คดีแชร์ลูกโซ่ และก็ได้มีความคิดเห็นของทนายเดชา ทนายความคนดังได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่ามีโอกาสอาจไม่ได้ประกันตัวเพราะข้อหาเดียวกัน และนอกจากนี้ ร้อยตำรวจเอกวิษณุ ได้เผยถึงพฤติการและความสัมพันธ์ของดีเจแมนและใบเตย ต่อผู้บริหาร forex3d ว่า ตามที่ปรากฏความสัมพันธ์ว่าทั้งคู่เคยไปรับประทานอาหารร่วมกัน ออกงานกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ล้วนนำมาใช้พิจารณาได้ แต่ที่สำคัญคือเส้นทางการเงินที่เห็นชัดเจนโดยพบว่ามีเงินเข้าหลักหลายล้าน ไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาท เรียกได้ว่าหลักฐานชัดเจนมากค่ะ